โอ้ย มาส่งแม่โอ๊ตเข้าห้องผ่าตัดนะคะ <laughs> เดี๋ยวน่าจะออกมาอีกทีดึกๆเลยนะเนยเนาะ อืม ต้องยอมนานนะคะ หุ่นดีมาก <laughs> อันนี้ขนาดกล้องสดนะคะ ก็ยัง ไม่ตายนะคะ บอกเลย ที่วงๆอย่างนี้นะคะ คือคุณหมอก็จะดูดด้วยแล้วก็เลาะสารด้วยนะคะ ขอบคุณแม่โอ๊ตมากๆเลยที่แบบว่าให้เราแบบว่า <laughs> รีวิวดึงหน้านะคะ แล้วก็ ดูดเลาะสารด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะมาส่งเข้าห้องผ่าตัดนะคะ อ่ะดูหน้ากี้ไปด้วย <laughs> อันนี้เพิ่งลงเครื่องนะ แบบว่านอนน้อยมาก นี่ เดี๋ยวพอทำแล้วนะคะ ตรงนี้จะหายหมดเลยนะแม่ <laughs> จะปัวปัง อุ้ย ใครที่อยากดูรีวิวดึงหน้านะคะ ปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยว สิบสี่ วันมารอดูความเปลี่ยนแปลงของแม่โอ๊ตกันนะคะ คนดูเยอะมาก คนดู สี่สิบ คนเลยอะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะ ดูดออกหมดเลย แล้วก็ เลาะเท่าที่เลาะได้นะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าตรงช่วง ตรงช่วงแก้มน่าจะเป็นช่วงที่เส้นประสาทเยอะนะคะ แม่สวยๆปังๆค่ะ เข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ